สวัสดีค่ะ นี่คือบันทึกเสียงของคนคนหนึ่งที่กำลังพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยวิธีที่ง่ายที่สุดเท่าที่จะนึกออก แค่วันละ10 นาที กับคลิปออกกำลัง ไม่มีแผนใหญ่ มีแค่นิสัยเดิมๆ ที่อยากจะค่อยๆเปลี่ยนทีละวัน วันละนิด แบบที่เหนื่อยนิดๆ แต่ใจฟูวันนี้เราเดินทางมาถึงวันที่ 20 แล้วนะคะ เหลือเพียงอีก1วันเท่านั้น เราก็จะก้าวผ่านการเดินทาง 21 วันนี้ไปได้สำเร็จ ตลอดเส้นทางที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้มากมาย ทั้งการขยับตัวแค่ 10 นาที ที่สร้างพลังงานการดูแลใจให้ฟูขึ้น การรับมือกับวันที่ไม่เป็นใจ และการกลับมาเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ค่ะ เราอยากชวนเพื่อนๆทุกคน ลองเล่นเกมเล็กๆในใจกันดู ลองจินตนาการดูนะคะ ว่าถ้าวันนี้คือวันแรกอีกครั้ง ของการเดินทาง 21 วันนี้ เพื่อนๆจะทำอะไรต่างออกไปบ้าง อาจมีบางคนคิดว่า ฉันจะไม่พลาดเลยสักวันบางคนอาจคิดว่า ฉันจะใจดีกับตัวเองให้มากกว่านี้ ในวันที่รู้สึกไม่ดี หรืออาจคิดว่า ฉันจะลองขยับร่างกายในรูปแบบอื่นๆ ที่ฉันชอบมากขึ้น คำถามนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ให้เพื่อนๆรู้สึกเสียดาย หรือตำหนิตัวเองนะคะ แต่เป็นการชวนให้เราได้ทบทวนและเรียนรู้จากประสบการณ์จริงที่ผ่านมา เพราะทุกเส้นทางย่อมมีบทเรียนซ่อนอยู่เสมอค่ะ ลองนึกดูสิคะว่า อะไรคือสิ่งที่คุณทำได้ดีมาตลอด 20 วันนี้ จดจำความรู้สึกภูมิใจนั้นไว้ อะไรคือช่วงเวลาที่รู้สึกท้าทายที่สุด และเราผ่านมันมาได้อย่างไร มีอะไรที่ทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง ทั้งร่างกายและจิตใจ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนไหม เราเชื่อว่าการตั้งคำถามเหล่านี้กับตัวเอง ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองได้ลึกซึ้งขึ้น เห็นถึงความก้าวหน้าของเรา และทำให้เรามองเห็นทิศทางที่อยากจะเดินต่อไปค่ะ เราว่ามันคือการตกผลึกและได้บทเรียน และนำมาใช้เป็นแผนที่สำหรับการสร้างชีวิตที่ทำให้ใจฟูขึ้นได้อีกในอนาคต เพราะชีวิตคือการเรียนรู้และการเติบโตอย่างต่อเนื่องไงคะ ทุกๆวันคือโอกาสที่ให้เราได้เริ่มต้นใหม่ ได้ทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ไม่ว่าวันนี้จะเป็นวันแรกอีกครั้งหรือไม่ สิ่งสำคัญที่สุด คือเราได้ลงมือทำในวันนี้ค่ะ เราขอบคุณวันแรกที่เรามีความตั้งใจทำ และเราก็ยังขอบคุณในทุกๆวันที่เป็นจิ๊กซอว์เล็กๆ ทำให้เดินทางมาถึงวันที่ 20 นี้แล้ว เราตื่นเต้นและภูมิใจในวันพรุ่งนี้ที่จะมาถึงมากค่ะ ในวันนี้ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทบทวนบทเรียนที่ผ่านมา และภูมิใจในทุกย่างก้าวที่เราได้เดินด้วยกันมาตลอด 20 วันนี้ค่ะ ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกหรือไม่ เราก็พร้อมที่จะก้าวต่อไปแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนได้เรียนรู้จากทุกประสบการณ์ที่เข้ามา และมีใจที่ฟูขึ้นในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ